สวัสดีครับ ตอนนี้พวกเราสองคนก็อยู่ที่ซานโตรินี คิดว่าคงไม่ต้องเกริ่นอะไรกันมากสักเท่าไหร่โหแค่วิวตรงนี้ก็สวยแล้ว มั่นใจว่าทุกคนต่างคุ้นหูคุ้นตากับชื่อเกาะนี้กันเป็นอย่างดี เมืองแรกฟีราถือว่าเป็นเมืองหลวง ถือว่าเป็นศูนย์กลาง ใครที่พักอยู่แถวนี้ก็จะสะดวกหน่อย เนี่ยครับ ผมก็เดินกันมาเรื่อยๆ อันนี้เป็นถนนคนเดินฟีราแผนของเราเนี่ยคือจะเดิน จากตรงเนี้ยจุดเริ่มต้นใช้ Hotel Atlantis เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้น แล้วก็เดินไปเอียครับยังเห็นเอียไหม หมู่ไอ บ้านขาวๆตรงนั้นทั้งหมด
อ่า อ๋อ
นั่นแหละครับทริปนี้จะเดินเยอะหน่อย แล้วก็เดินเท่าที่เดินไหว ไม่ไหวก็เดี๋ยวใช้บริการรถบัสเอาโบกได้ตลอดทางตามป้ายรถเมล์เดี๋ยวไปดูวิวกันดีกว่า อันนั้นเป็นเรือเฟอร์รี่ เดินทางมาเกาะนี้ใช้ได้2ทางครับ ไม่เรือก็เครื่องบิน แต่เรือจะนานหน่อย อันนั้นจะเป็นเรือบลูสตาร์ด้วยซ้ำมั้งถ้าให้เดาแบรนด์นะครับ ร้านขายของที่ระลึกเพียบเลยสวยๆขนาดร้านขายของที่ระลึกยังคุมโทนเลย อันนี้ขายเป็นผ้าพันคอผ้าชออะไรพวกนี้ นี่ก็ร้านจิวเวลรี่ นี่จะเป็นทางลงไปท่าเรือเก่าครับ ที่ออมเห็นตะกี้เนี่ยที่มี cable car มันคือท่าเรือเก่า นี่ก็เป็นคาเฟ่ มีโปสการ์ดขายเพียบเลย เอาง่ายๆคือที่เห็นในโปสการ์ดกับวิวของจริง เขาเรียกว่าตรงตาม ref สวยงามมาก
ของจริงสวยกว่า
ของจริงสวยกว่าเหรอ คือเราก็เดินมาเรื่อยๆหลุดจากเมืองฟีรา เอาจริงๆผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเส้นแบ่งเรา <laughs> ยังเห็นป้ายปะ เขาเห็น Beware of Dog หมาไม่น่าจะออกมา คือผมไม่แน่ใจว่าระหว่างเส้นแบ่ง ของเมืองฟีรากับเมืองที่อยู่ถัดไปที่ชื่อว่าฟีรอสเตฟานีเนี่ยมันคือตรงไหน แต่เราเดินหลงมาหลุดโซนออกมาที่มันไม่มีคนเลย สักนิดเดียว
ใช่
ฝั่งนี้จะเป็นพื้นที่ราบซะส่วนใหญ่เห็นไหม ดูแรงๆไหมดูแรงๆให้กลิ่นอายเหมือนก็ซานโตรินี่แหละแล้วก็นึกถึงตอนที่ไปไซปรัสเหนือ
อืมใช่ ใช่
ไปเดินต่อทางนี้ เนี่ยตอนแรกเราก็เดินเลียบอยู่ดีๆทางซ้าย ไปเลี้ยวผิดตรงไหนก็ไม่รู้ แต่คือผมทนไม่ไหวแล้วขอใส่หมวกหน่อยแล้วกัน เพราะว่าเราจะสังเคราะห์แสงเกินไปแล้วนั่นนะครับหินสการอส ไม่ไกลเลยแต่ไม่รู้ว่าเดินจริงๆมันจะไกลหรือเปล่านะดูด้วยสายตามันก็น่าจะแป๊บเดียวนี่แหละน่าจะเดินเข้าเมืองอิมิโลวิกลี่เรียบร้อย เมืองอิมิโลวิกลี่นี่คือใครชอบความสงบต้องมาที่นี่คือจริงๆ มีทุกอย่างคล้ายๆเมืองฟีราแต่ที่เพิ่มมาคือความเงียบสงบมากกว่าเห็นปะ
อืม
เดินสบายชิลๆกว่าที่สำคัญคือพวกโรงแรมหรือรีสอร์ทหรูๆเนี่ยจะอยู่ที่นี่ส่วนใหญ่
ชิว
โหเองใครเห็นเราท้อแท้เลยอะ
ๆอีก10 โล
<laughs>
นึกว่าเดินมาแล้ว10 โล
เรียวเดินมาแค่กิโลเดียวเองเหรอ โอ้เนี่ยแหละครับ ที่บอกข้อดีของอิมิโลวิกลี่ คล้ายๆเอีย ตรงที่มันมีรีสอร์ทหรูเพียบเลย ดูดิ จริงๆฟิล่าก็มีแหละ แต่ฟิล่ามันจะดูแออัดกว่า
อืม
ที่นี่มันจะดูเงียบสงบเนี่ยทางเดินไม่เจอใครเลย เพราะเหมือนไม่แน่ใจเหมือนกันว่านี่เป็นทางเดินที่บุคคลหรือเปล่า เพราะมีทางเดินสาธารณะ <laughs> ให้เดินย้อนหลังกลับไป Hello Oh keep up the good work <laughs> เจอคู่สามีภรรยาสองคน เดินหอบแหกหอบแหก สุดท้ายเขาก็เดินมาถึงนี้ได้
เดี๋ยวเราถึงพร้อมกัน
ให้พูดตามตรงป่ะ ใครซื้อแว่นกันแดดบ้าง ตอนนั้นใครเป็นคนหยิบเลือกแว่นอันนี้ มันไม่ได้กันแสง UV ไม่ได้กันแดดอะไรเลย หลุดเข้ามาเมืองเอมิโลวิกลี่เฮ้ยคู่สามีภรรยาเขาไปนู่นแล้วเดินไวมาก สุดยอดสุดยอดนับถือใจเขาเลย คือตอนแรกผมเห็นเขาเดิน
เขาได้แบบพักก่อน
ไม่ไหวแล้วพักก่อน แล้วคือหน้าเขาแดงมากเหมือนจะเป็นลม แต่นั่นแหละครับ
ถึงก่อนเราอีก
สปิริตเขาดีเยี่ยม อันนี้เป็นโบสถ์อีกโบสถ์หนึ่งของอิมิโลวิกลี่เองไปไหน
เจอแล้ว
เจออะไร
ร้านน้ำ
ร้านน้ำเหรอ
เออ
Yes, how much for per scoop? 350. Can I get one brownie in a cone, please? เองไม่เอาใช่ไหมเอาน้ำโอเค ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าใกล้หินสการอสมากเรื่อยๆ มันเป็นจุดศูนย์กลางไหมไงที่ว่าฝั่งขวาจะเป็นเอีย ฝั่งซ้ายจะเป็นฟีราตรงนู้นนะครับ แล้วดูเรือดิ
อืม
ยังไม่ไปไหนเลยจำได้ไหม มันอยู่แค่ประมาณตรงนั้น
อืม
ตอนนี้มันอยู่แค่ตรงนี้เอง ถึงบอกไงครับว่าเรือเฟอร์รี่มันช้า เข้าใกล้ขึ้นเรื่อยๆ หันไปดูออกมาก่อน ไหวไหมโอ้ยสะดุดหิน
เดินดีๆโอเค
โหยดูทางที่เราเดินลงมาดิ ทุกคนดูวิว เมืองอิเมโลวิกลี่จากตรงนี้สิครับ สวยมากเลย เดี๋ยวลองปีนดูดีกว่า ถ้ามันไกลเราจะเดินกลับแล้ว
ใช่
ตรงนี้เหมือนเป็น ตอนนี้เป็นจุดชมวิว แต่สมัยก่อนน่าจะเป็นป้อมสังเกตการณ์ สำหรับข้าศึกปีนได้ไหมวะ ปีนได้แหละ ถึงไม่น่าจะปีนได้ไม่ต้องปีนนะ กางเกงจะพังหมด นี่ไง โอ้เดินไปไกลอยู่ครับ มันซิกแซกไปมานี่เอง ใช่ แล้วก็มีโบสถ์จริงๆด้วย นั่นแหละ แต่ก็เป็นโบสถ์คล้ายๆกับที่อื่นอะโทนขาวฟ้า ไม่เดินไปเนาะ เดินกลับดีกว่า เดี๋ยวต้องไปเอียต่อ
ใช่
เดี๋ยวไป
กว่าจะถึง
ใช่ หันให้ดูจุดหมายปลายทางของเราอีกครั้งในวันนี้ อยู่นั่นครับ เดินลัดเลาะไปหน่อย หลังจากไปเดินหินสการอส เดินผ่านอิมิโลวิกลี่เนี่ยครับรีสอร์ทจะเงียบสงบหรูหราของจริง ไล่มาจากฟีราฟิลอสเตฟานีแล้วก็อิมิโลวิกลี่จะเงียบสงบสุด เอียนี่คือจะโห คลาคล่ำไปด้วยฝูงชนแต่วิวสวยจริงอันนี้การันตีได้ ตรงนี้จะเป็นมีแต่รีสอร์ทหรูๆ private property เพียบเลย ซึ่ง นั่นนะครับหลังจากที่เราเดินสังเคราะห์แสงนั่งสังเคราะห์แสงกันมาสักพัก เรากำลังเลี้ยว เข้าตรงโซนที่ไม่น่าจะมีที่พักเยอะแยะมากมายเพื่อไปเอียละ น่าใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งได้ข้อดีอย่างหนึ่งของการเดินเทรคฟิราไปเอียคือมันจะมีทางบอกตลอดนะครับอาจจะไม่ได้บอกชัดขนาดนั้นแต่เนี่ยถ้าเลี้ยวซ้ายครับก็ไปฟิราเลี้ยวขวาคือไปเอียเดินอ้อมไปหน่อย ไม่หน่อยอ่ะ <laughs> โอ้อ๋อมแค่นี้ก็สวยแล้วนะ พระอาทิตย์กำลังจะตกพอดีถือว่าทันดูจากแมปคือเราเดินมาถึงเอียข้างหลังก็น่าจะเอียเหมือนกันเพียงแต่ว่าไม่รู้จะเอียไหน คือเท่าที่หาข้อมูลมาครับเขาบอกว่า เนี่ยตลาดเนี่ย ชื่อตลาดว่าอะไรสักอย่างเพอริโวลาสเนี่ยครับเป็นจุดเริ่มต้นของการ trek จากฟิราไปเอียหรือว่าจากเอียไปฟิรา ถ้าใครจะเดินจริงๆนะครับ เกือบ10 กว่าโลนะที่จะไป อ๋อนี่ไงมีป้ายบอก10 กว่าโล10 กิโล
10 กิโลเมตร
ถือว่านี่เป็นจุดสิ้นสุดกับทางเดินของเรา ยังเห็นที่คนเยอะๆตรงนั้นนะ
อืม
นั่นแหละแลนด์มาร์คสำคัญที่มันจะมีโบสถ์ แล้วก็จะมีระฆัง3ใบเหมือนทุกเมืองแหละแต่ที่นี่พอมีพระอาทิตย์ตกด้วยเขาก็จะไปจับจองพื้นที่ฟรีไง <laughs> ไม่รู้เราจะเบียดตัวเองไปได้ไหมคนก็เริ่มเยอะ
โอเค
ตรงนั้นดิเอง ดูเรือลำนั้นดิด้วยความที่พระอาทิตย์สีแดงส้มฉายผ่าน ฉาบไปด้วยสีน้ำตาลของภูเขา
โอ้ขนลุก
มันเป็นความสวยคนละแบบกับที่โมเนมาเซีย โมเนมาเซียจะเป็นการสวยคลาสสิกเหมือนหลุดไปในยุคกลาง
สวยยุคกลาง
อันนี้สวย modern
เนอะ
สวย modern เนี่ย คือมันเห็นวิวทะเลเหมือนกัน แต่มันจะเป็นความสวยงามคนละแบบจริงๆนี่ไง นี่ก็คืออีกหนึ่งโบสถ์สำคัญคุมโทนสุดๆเสียงข้าวตื่นเต้นเกินจริง
พระอาทิตย์มันจะตกแล้วอ่ะ
<laughs> ใช่ แล้วเวลาพระอาทิตย์ตกอะครับมันจะมีเวลาประมาณไม่เกิน5 นาทีเท่านั้น
ใช่
ที่แสงมันจะเป็นอย่างนี้
ใช่
ถ้าพลาดแล้วคือพลาดเลย เราจะเดินไป ตรงนี้เป็นทางแคบครับเดินหลุดมาจากดาวทาวน์ถนนกว้างๆ ตรงนี้ถนนก็จะบีบตัวแคบลงมา แต่ข้างหน้ามันน่าจะมี จุดชมวิวฟรีอยู่ อันนี้แต่งตัวเป็น น่าจะเป็นทหารชุดประจำชาติของทหารเป็นอย่างนี้ จำเขาเรียกว่าอะไรนะ เอสโรนเอสโรบสักอย่างถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวขึ้นมาให้ครับตรงนี้ มีทางเดินไปทางนี้ ทางเดินตรงไป อ๋อนี่เป็นร้านอาหารขึ้นไม่ได้ แล้วก็ไปทางไหนดี เราเดินไป ไม่ได้ไม่ได้ ไม่มีใคร เขาว่ามันน่าจะเห็น ผมคิดว่ามันน่าจะเป็น จุดลับ ที่เราเป็นของเราเฉพาะ เพราะตรงนี้มัน เป็นบ้านร้าง นี่ไง ตบเข่า โอ้โห ไข่แดงของจริงเนี่ยแหละ ที่บอก เพราะว่าถ้าเดินต่อไป Yeah, it's a sunset. You should come. Yeah. <laughs> ได้เพื่อนร่วมทาง โอ้สวยงามมากเลย ให้ทุกคนอิ่มเอมก่อนแล้วกันเพราะเดี๋ยวอีกไม่นานมันจะ
哦，你有
ลา
感。
ตะวันเรียบร้อย ขอบคุณครับ Sorry?
I think the house, in the house.
Which house?
那是么你看到海就 OK 了。
Okay. <laughs> Alright.
Yeah.
No, it's alright. It's alright. It's alright.
Yeah, I'm okay. She had this.
Okay. I'll be right here.
So sorry.
No, that's alright. โอ้ไวมากเลยอะเนาะ
ใช่ เมื่อกี้ยังเห็นเป็นดวงอยู่เลยตอนนี้ครึ่งดวงแล้ว
ถ้านับ10 ถ้านับ10 9 8 7นี่ก็คือ bye bye. Goodbye sunset. Goodbye today. นี่แหละครับฝูงชนที่ดูพระอาทิตย์ตกเสร็จเรียบร้อย ตามจุดฟรีๆเขากำลังจะเดินกลับ อย่างที่บอกแหละมันเป็นเนาะ
ใช่
มา Santorini เขาก็มาดูพระอาทิตย์ตกที่นี่กันแหละ
ใช่ใช่
บางคนที่ไม่ได้พักที่เอียพักที่อื่นเนี่ยเขาก็จะมาดูอยู่ดีตอนเย็น แล้วเขาก็กำลังจะกลับ ไม่ต้องสืบเลยว่าที่ลานจอดรถ <laughs> จะชุลมุนวุ่นวายแค่ไหน แต่เราก็ต้องเดินไปทางนี้แหละครับเพราะเราก็จะกลับเหมือนกัน มาร้านหนังสือในแฮร์รี่พอตเตอร์เลย ในตรอกไดอะกอน เนี่ยครับใช่มีของน่ารักเยอะแยะเลย ขายพวก fiction วรรณกรรมเดี๋ยวมาดูนี่ นี่คือ location ของร้านหนังสือเมื่อ 22 ปีที่แล้ว ยังเป็นแค่ซากอยู่เลย แล้วก็ แปรเปลี่ยนมาเป็นทั้งหมดความมหัศจรรย์นี้ Harper Lee To Kill a Mockingbird น่าเป็นฉบับล็อตแรก ๆ ที่ตีพิมพ์
ใช่ดูปกหนังสือดิ
ใช่ คือ Harper Lee นี่เขียนเรื่องเดียวแล้วก็ไม่เขียนอีกเลย อันนี้เป็นแบบของ Santorini ที่ตีพิมพ์โดยร้านหนังสือนี้ Atlantis ข้าชอบอันนี้มากเลย
เออน่ารัก
เออดิ จากในร้านเลยเนี่ย
ใช่
ใช่ใช่ เลี้ยงเจ้าไหน
ก็อันนี้ก็น่ารักดี
โอเค โปสการ์ดเท่าไหร่อ๋อ1 ยูโร โอเค
นี่อันนี้ก็น่ารัก
ไหน
You have problem in your life?
Yes.
Okay. Can you do something about it?
Can you do something? No.
No. Then don't worry.
Of course.
<laughs>
<laughs> เขียนไปให้ใครให้ตัวเอง
ใช่
ส่งกลับไทย <laughs> ชอบการตกแต่งแล้วก็เขียนเหมือนเป็น quote ต่างๆ อันนี้ก็เป็น quote ของปราชญ์นักปราชญ์ชื่อดังของ Greece เพลโตเขาคือคนที่บอกว่าแอตแลนติสมีอยู่จริง รู้จักไหมนะจากแอตแลนติสนี่คือชื่อร้าน Atlantis Book เพราะฉะนั้นเขาก็ต้อง อิงประวัติศาสตร์นิดนึง สวัสดีครับเช้าวันใหม่เช้าวันที่2จริงๆก็ถือว่าไม่เช้าแล้วแหละสายพอสมควรแล้วเพียงแต่ว่าอ๋อมยังหลับอยู่ผมก็เลยมาเดินเล่นในเพนชั่นที่พักดีกว่านี่มีสระว่ายน้ำด้วย แต่เราไม่ได้เตรียมชุดว่ายน้ำมาเลยทริปนี้ก็เลยโดดปอมแปมไม่ได้ นี่ครับตกแต่งคุมโทนทั้งหมด ที่พักอยู่ไม่ไกลจากฟีล่าเท่าไหร่เห็นทะเลตรงนู้นด้วย แต่เมื่อวานถือว่าเดินเยอะมาก น่าเป็นวันที่เดินเยอะพอสมควรเลย ซึ่งโอ้กว่าจะกลับมาได้จำไม่ได้แล้วว่าขึ้นรถบัส รอบสุดท้ายด้วยหรือเปล่าประมาณ4 ทุ่มกว่าจากเอียมาฟีรา แต่ก็นั่นแหละครับเดี๋ยวนี้เราจะไปเที่ยวอีกวางแผนว่าจะไปส่วนตะวันออกกับส่วนใต้ของเกาะ แต่ไม่เดินแล้วนะเดี๋ยวนั่งรถบัสไปแทน Yes sir. Which bus go to Paralia Varikada? Number 21 Efriso เนี่ยครับบรรยากาศใส่รถบัสยามที่ทุกคนมาออเพื่อขึ้นไปท่าเรือเฟอร์รี่ส่วนเราเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะไปคันนี้หรือไปคันนี้รอให้ทุกคนสลายโต๊ะก่อน เดี๋ยวเราไปถามมาก่อนว่าใช่คันนี้ไหม ไม่แน่ใจจริงๆคือป้ายอะครับมันจะเขียนบอกว่าจะไปที่ไหนแต่บางทีมันก็ไปไม่ตรงป้ายจริงๆ โอ้ยจะชนนั่นน่ะ จ่ายเงินบนรถแหละใช่ไหมใช่ไหม แต่ไม่แน่ใจว่ารถบัสคันนี้ไปไหน ยังว่าไปไหนเข้าไม่น่าไปแค่วริคาดา เดี๋ยวมาดูระหว่างทางว่ารถบัสคันนี้จะไปไหน ป้ายมันบอกว่าไป ป้ายไม่ได้เขียนว่าไปที่ไหนไม่มีป้ายด้วยซ้ำ รอด นี่ครับบรรยากาศบน รถบัสไปวริคาดา แต่ผมไม่แน่ใจว่าทุกคนเนี่ยจะไปวริคาดาหรือเปล่าเพราะมันเป็น ไม่ค่อยมีใครรู้จักหาดนี้เท่าไหร่
ใช่แต่คนเต็มเลย
แต่มันเต็มใช่วริคาดา ใช่ 2.2 ครับ
อืม
เรียบร้อยถึงแล้วชายหาดวริคาด้าเป็นหาดหินด้วยแต่ไหนว่ามันเป็นแค่ท่าจอดเรือนะเนี่ยพอถอดแว่นกันแดดปุ๊บคือ เปรี้ยงเลย นี่เราจะมาสังเคราะห์แสงกันอีกแล้วเหรออ๋อ แล้วก็มีตู้เอทีเอ็มอีกแล้วขนาดอยู่สุดขนาดนี้มีตู้เอทีเอ็มแต่อย่าไปกดนะครับของ Euronet เนี่ยอย่างกับสแกมเมอร์มันชอบไปตั้งอยู่ใกล้ๆกับตู้เอทีเอ็มของธนาคาร แต่นะครับอย่าไปกดเป็นไงล่ะโห ถอดแว่นแป๊บสวยป่ะ
สวย
และนี่ก็คือหาดวริคาร่า ออกเสียงถูกป่ะวริคาร่าหรือวริคาดา
พาด้า
วริคาดา ใช่ตอนแรกพวกเราอ่านออกเสียงว่าวริชดา อ่านออกเสียงแบบไทยไทย ชายหาดสีดำเนี่ยครับ ที่เกิดจาก <laughs> โอ้ยร้อน เอาเรื่องเลย ที่เกิดจากเถ้าถ่านภูเขาไฟลาวาแล้วก็หินพัมมิช ตอนที่ภูเขาไฟปะทุครั้งใหญ่เมื่อ 3,600 ปีที่แล้ว ชอบทรายที่นี่มากเลย
สนุกอ่ะ
มันละเอียดร่วน ไม่หยาบไม่บาดมือ
อืม นี่ ทรายมันสีดำเหมือนผงคาร์บอน
ดูเหมือนเป็นสถานที่ล้างมะเขือเทศทำความสะอาดมะเขือเทศก่อนที่จะนำไปทำเป็นซอส
เป็นเพส
เป็นเพสใช่ยังใช้งานได้อยู่เลยเป็นไม้สายพานอันนี้น่าจะเป็นโรงงานจริงๆด้วยซ้ำของสมัยก่อนส่วนนี้เป็นรูปภาพนี่นะครับ
อืม
ที่ครั้งหนึ่งชาวบ้านเคยอยู่อาศัยจริงแล้วก็มี ทำการเกษตรกรรมครับ ซึ่งปัจจุบันเวลาใครนึกถึงซานโตริมันจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปแล้ว
อืม
แต่ครั้งหนึ่งมีประวัติศาสตร์มีชีวิตแล้วก็มีผู้คนอาศัยอยู่ตรงนี้ครับน่าจะเป็นส่วนของพาสเจอไรส์ ดูมี2ขนาดนะ ขนาดเล็กกับขนาดใหญ่ แต่ไม่มีขนาดกลางไม่รู้ทำไม
อืม
<laughs> หรือนี่ก็คือขนาดกลางไม่ใช่นี่ขนาดเล็ก เสร็จแล้วก็ไปน่าจะบรรจุฝาตรงนั้น
เออ
แล้วทุกอย่างคือมันเป็นแรงงานคนครับไม่ว่าจะมีเครื่องทุ่นแรง skill ของคนงานก็ต้องสุดยอดมากเพราะมันคือทำงานแข่งกับเวลา นี่ฮะเป็นสติกเกอร์ packaging สมัยก่อนที่ลอกแล้วอ๋อไม่ใช่ดิเป็นสังกะสีไม่ใช่สติกเกอร์
อ๋อเหรอ
สังกะสี นี่ก็ส่วนหนึ่งของการทัวร์พิพิธภัณฑ์เขาให้เป็นซอสคือมันจะไม่เป็นซอสมะเขือเทศเหมือน KFC เชสเกียวอะไรพวกนั้นลองกินลองกินลองกิน แล้วบอกมาทีว่าเป็นยังไง
อู้ดูเข้มข้นมากเลย
ใช่ใช่
อืมอร่อยอ่ะ
อร่อยเหรอ
อืม It's very good.
Thank you.
It tastes different, like
Yes.
different than other tomatoes.
So this is what you tried, as I told you. It's double concentrated. This is a ready-made sauce with herbs for pizza or spaghetti.
เออ
The other ones are with diced tomatoes and basil or onion.
Okay.
And we also have our tomato juice. I'm going to give you to try.
A juice? Wow.
<laughs> ชอบ
Yes. ชอบเลย
There you go.
น้ำมะเขือ
I added some salt, pepper, and lemon.
Cheers. Generally, she doesn't drink tomato juice.
<laughs> But this is good. ก็คือได้ความว่าซอสของคุณ
นี่มีคอส
ดิม no big no because
เออ
เราไม่สามารถหาได้ทั่วไปจากซูเปอร์มาร์เก็ตร้านซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆ เราสามารถซื้อออนไลน์ได้เท่านั้นหรือว่าซื้อจากที่นี่
อยู่จากที่นี่
ซึ่งมันใช้ในการ ทำพิซซ่าของพวกร้านโดมิโนอะไรอย่างเงี้ย
ออกไปจัดการดิ แรงน้อยเหรอ
Perfect. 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 This was for the tomato juice, the whole tomatoes, and peas.
I love this. This seems to be an original one.
Yeah.
Yeah. Wow, I didn't expect to have this souvenir. <laughs>
Yeah. <laughs> It is unique.
Yeah, it's really cute.
Indeed, it's pretty unique.
<laughs>
You're welcome.
ตอนนี้อยู่ที่ป้ายรถเมล์ ไม่มีอะไรเลยนอกจากป้ายแค่บอกว่าเป็น bus stop แล้วก็ลงไปเป็นท่าเรือ ดูเงียบมากเลย ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยสักคน
มีแค่เราสองคนอีกแล้วที่รอรถบัส
เออ
อยู่ตรงนี้
ขอให้รถมาเถอะ
<laughs>
รถไม่มาก็ตกเครื่องอะ จากพิพิธภัณฑ์มะเขือเทศรอรถแล้วก็มาตรง
เนี่ยก็ชั่วโมง
เมืองที่ชื่อว่ากาเตราดอสเป็นป้ายรถเมล์เนี่ยกาเตราดอส ทางซ้ายก็ไปสนามบิน ถ้าไปทางขวาหน่อยเดินประมาณ15 นาทีก็ไปฟีรา เราจะไปถึงเมืองกามาริตอนไหน เดินออกมาจากพิพิธภัณฑ์ตอน5 โมงกว่า ตอนนี้2 ทุ่ม คือถ้าขับรถมามันจะไม่นานขนาดนี้หรอกครับ เพราะว่ามันจะต้องไม่เสียเวลาต่อรถ เปลี่ยนรถรอรถอะไรพวกนี้ คือมีความเป็นเมืองสูงมากเลย
ใช่
บรรยากาศก็คือริมทะเล ริมทะเลจัดๆเลย
ใช่มันดูเป็น downtown มีร้านอาหารร้านขายของที่ยังเปิดแล้วคนก็ยังเยอะแยะ
ใช่ ใช่ครับ บรรยากาศกลิ่นอายคนละเรื่องจริงๆกับตรงเมืองวอลิคาดาคือตรงนั้นเหมือนต้องการความสงบ
ใช่ ใช่
ความสงบที่ไม่ต้อง หรูหรา
ใช่
แบบนั้นคือคนท้องที่อยู่เยอะมาก
ใช่
โหดูดิ
ยังมีเดิน
ไปทางขวาก็ไปได้เรื่อยๆ ไปทางซ้ายก็ไปได้เรื่อยๆ มีความเป็นเมืองท่องเที่ยวสูงมาก มีร้านรวงสุดลูกหูลูกตาเลย เปิดเพลงแล้ว มันก็คนละแบบเลย
คนละ vibe อะ
ใช่คนละ vibe เลยเมื่อวานรู้สึกว่า เฮ้ย นั่นคือเรามาซานโตรินี
ใช่
แต่นี่เหมือนเป็นซานโตรินีอีกมุมมองหนึ่ง ทั้งที่หาดแบบริคาด้าแล้วก็เนี่ยที่กามาริขนาดเพิ่งมาเหยียบประมาณครึ่งชั่วโมงเองแต่รู้สึกได้ว่าโอ้ยมี Irish pub
อือฮึ
ผับเพียบเลย เนี่ยถ้าตัดเรื่อง location ออกไปแล้วบอกว่าเนี่ยเดินอยู่บาหลี
เฮ้ย
<laughs> บาหลีได้เลย เนาะเขารู้สึกว่ามันคนละ vibe ไปเลย
ใช่
เออ ก็ดีครับทำให้เราได้รู้ว่า โอเคซานโตรินีมันไม่ได้มีแต่ด้านนั้น ด้านเดียว ด้านอื่นก็มี
ใช่
ใครจะไปเชื่อว่านี่คือ อยู่บนเกาะซานโตรินี ในสายตานักท่องเที่ยวอย่างผมเนี่ยอาจจะเหมารวมไปหน่อย แต่ว่าค่อนข้างเซอร์ไพรส์เพราะว่านักท่องเที่ยวเนี่ยก็จะไปแค่ฝั่งทางเหนือเอีย หรือไม่ก็ฝั่งทางตะวันตกฟิราใช่
ลีลา
คนละ vibe จริงๆ ใช่ อันนี้คือมั่นใจว่าเป็นเด็ก ที่อาศัยอยู่ที่นี่เลยเนี่ย
อ๋อคน local แหละ
คนเราเข้ามาเล่นกีฬา
มันก็ดู
ส่วนเรา
มีความเป็นเมืองจริงๆอะเมืองที่ผู้คนอยู่ตามปกติไม่ใช่เป็นเมืองท่องเที่ยว
เออใช่ ใช่ จริงๆ เมืองกามารีเนี่ย มันยังมีเป็น
อืม
อารยธรรมโบราณของฟีราอีกด้วย
อืม
ต้องเดินขึ้นเขาไปทำไมเราใช้คำว่าเดินเขาใช้คำว่าขับรถบ้างแล้วกัน
<chuckles>
ขับรถขึ้นไปมันประมาณ10 นาทีเท่านั้น แต่ถ้าเดินเนี่ย40 นาทีอะไรตกลงมา มีหลายที่มาก นี่ขนาดเราคิดว่าเราเผื่อเวลาให้เยอะที่สุดแล้ว
ใช่
แต่เราก็ดันเลือกน้อย โอเค ไม่เป็นไรช่างมันไว้คราวหน้า
อืมก็
แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันครับ
ใช่
ต้องบินกลับเอเธนส์อุ้ยรถเมล์มาพอดีเลย อันนี้แหละเดี๋ยวเขาจะมาส่งคนก่อน
นี่
รับคนมาจากฟีร่าเมืองหลวงอะไรพวกนี้ ดูเลยครับ นี่ขนาด3 ทุ่มกว่าแล้ว
คนยังเยอะ
คนก็ยัง keep coming มาอยู่เลย กลับรถกลับรถ
โห
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ วิวตรงนี้น่าสวย มีร้านอาหาร และแม่น้ำสายสีเขียว จริงๆก็ไม่ได้ลึกมากหรอกครับ น่าจะประมาณ 4-5 เมตรได้
เป็นไงบ้างหนาว
หนาว จับเชือกหน่อยพี่ จับเชือกหน่อยพี่ เดี๋ยวหลง อ๋อเขาใช้ผ้าเอาต่อ อ๋อ อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง